สวัสดีนะทุกคนในคลิปนี้เราจะมาเป็นยุง
ใช่แล้วเรา
เราเริ่มกด play เลยดิ
จะมาตบยุง
กด play เลยอ๋อเธอก็
เราเราเป็นยุงนี่โอเคโอเค
อ๋อ
เราต้องกัดคน
ต้องตามหาคนนั่นไงเจอคนละเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า
เฮ้ยตาย
ทุกคนเราอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Human
ยุง
versus เออเราอยู่ในเกมที่ชื่ออะไรนะ Human เออ versus Mosquito นะทุกคน ซึ่งเกมนี้คือมนุษย์สู้กับงูนะทุกคน
หางูอะไร
เอ้ยมนุษย์สู้กับ เออยุง
ยุง
เออ ก็คือเดี๋ยวในคลิปนี้เพื่อจะดูดเลือดของมนุษย์นะทุกคน
หุยดู
<laughs> นี่เธอโดนตบแต่หน้าตา
เราต้องกัดยุงให้แหลกไม่ใช่กัดยุง
Yes sir. No.
เฮ้ยเมื่อกี้เราเกือบดูดยุงเฮ้ยฉันกิน อุ้ยดูดูดูนะคงดูฉันกินแล้วฉันกินฉันฟูแล้วฉันฟู
No อ๋อรีบไปแล้วมันดีรีบมาแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มสบายแล้ว
Yes yes yes.
อ๋อ ต้องเก็บในนี้ตอนเสร็จ
Bro เขาไม่เห็นยังไง ใกล้เสร็จแล้ว
มามามา ฉันเกาะหลังเขาอะ
ตลกอ่ะ Yes sir. No.
นี่เราเกาะเขาอ๋อถ้าเกิดเกาะ เย้ชนะ
Yes. ยุงชนะ อ๋อคนหนึ่งจะเป็นมนุษย์เหรอ
ดูดูดู
อ๋อ คนหนึ่งจะเป็นมนุษย์ โอเค ก็เกมนี้ชื่อว่า Human สู้กับ เออ ยุงนะทุกคน ก็เดี๋ยวในคลิปนี้พวกเราจะมาเล่นกันนะทุกคน ซึ่งจะมีทีมมนุษย์กับยุง ซึ่งยุงต้องดูดเลือด ส่วนมนุษย์ก็จะต้องตบยุงให้ทิ้งนะทุกคน แล้วก็ทำ quest
เอออ๋อห้ามห้ามให้มันเข้ามาดูดเลือดเนาะ
มาเริ่มกันเลย นี่ก็ play แล้วเลือกได้เลือกได้ ส่วนใหญ่ยุงชอบมาแกะอ่ากัดในห้องน้ำนะ
เราเอาแบดมือ ใช่ แบบโคตรคัน อุ้ยแล้วคุงฉันเข้ามาในนี้ได้ด้วย
โอเค
อุ้ยคนนี้เป็นคนน่ะ
ได้เราพอจะดูดเลือดเขากันมาเลย
อุ้ย แหมหมีหมี
แบบแบบเขาตัวจิ๋วจังอะ
คนเหรอ
โรคนน่าจะเป็นเด็กนะ ว้าว โรคนน่าจะเป็นเด็ก <laughs>
อ๋ออันนี้เก็บเลือดตรงนี้ ที่ดูดเลือด
เขาให้เพื่อนเพื่อนลูด
อุ้ยดูดิเจออะไรไม่รู้อ่ะฉันบินไปดีกว่าเดี๋ยวนะคุง
ขอให้แน่นะคนเกมนี้ไม่มีเก้าร้อย
ดู
เออ ไม่ยุงปกติยุงเขาชอบดมนี่
ฉันดม
<laughs> เอ้ย bro
อิว ทำเป็นทำไมกัน
งามงามงาม
อุ้ยดูดิ
งาม โอ้ย
ที่ดับไฟจิ๋ว ไหนคนนี่เหรอโหทำไมเขาตัวจิ๋วจัง
เออเขาน่าจะเป็นเด็กนะ
นี่นี่ดูดหัว นี่
งามงาม
อร่อยอร่อยอร่อยดีดีกว่าเฮ้ยเป็นยุงงงก็เออยุงก็ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมี มีบันไดเขาน่าจะต้องมียาฆ่ามันเอ่อยุงนะ
โอ้ยดูมีแล้วคงมีอึอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
อ๋อนี่มันห้องน้ำเลยเนี่ย
ทำไมมีทุกที่อ่ะ
ไม่อือแมวเปล่าแต่แบบนี่มันห้องน้ำเลยเนี่ยเออทั้งหมดเป็นชักโครกเนี่ยพวกนี้อยู่ในชักโครกเหรอ
โอ้ยเจออึในนี้อีกแล้ว
อืม
ดูซิในอ่างอุ้ยตรงนี้ก็มี
เดี๋ยวมาเร็วมาดูเลือดเร็ว
นะคง
เดี๋ยวมาเร็ว เรายุงเขาไม่ตอม มาเร็วมาดิตรงเนี้ยมันหนูดอะ
มีแต่แมลง
ข้างอะเอาเร็วเอาเร็ว มามา
นี่ดูดแขน
โอ้ย
ดูดแขนดูดแขนไปดีกว่าวิแล้วคุณฉันดูดแขนแล้วก็ไปแล้ว ตอนนี้เราคือแบบโคตรสบาย
เออเมาส์เรา bro งามงามงาม
วิ วิฉันติดเป็นเชฟ
โอเค
ฉันจะเป็นยุง ไปกันแล้วเป้ย
อิ่มโอ้
ยุงนี่หา
ตดใส่แก้วก่อน
แก้วอะไร
อืม
ที่ดูดเลือด
มามามา
อุ้ยใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว แค่ กิน
โอ้ย
เออกัดแขนกัดมือโอ้ บวมไปทั้งตัวแล้ววันเนี้ยอุ้ยฉันโดนมันตกแต่ไม่เป็นไรฉันอิ่มแล้วฉันฉันเอาเลือดมาแล้ว
งาม งามงามงาม นี่นี่มันกองทัพยุงเถื่อนนี่เธอนึกดูดิถ้าเกิดยุง เยอะขนาดนี้ในชีวิตจริงพวกควรเออพวกคงตุยแล้วเนาะใช่ไหม
ไปหา เออ
bro แบบ บวมแน่เลยอะมนุษย์อะ <laughs> คนนี้แบบไม่รักสัตว์
เออ อุ้ยดูดิกัดทุกตัวเลย กัดทั่วตัว
เออเงเง
ทำไมเขาไม่ตีสักกับตัวเลย
ไม่รู้ว่าเขาอิ่มมั้ง Mission progress mosquito mission progress โอ้โห งามงามงาม
อุ้ยใกล้เสร็จแล้วนะโค้งอีกนิดเดียว
แบบ แบบ
โดนตบไปหนึ่ง
เออหลอกหลอกโอ้ย
เหลือ อีกห้านาที
เดี๋ยวที่ไม่เสียเลือด
อุ้ยเรากัดเรากัดเรากัด
นะเราคงกลายเป็นมะเขือเทศ
อยากเป็นมะเขือเทศ
เย้
เฮ้ยดูดิ อุ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้วฉันมา
มาเราให้เรากินหัวหน่อยมา
เฮ้
เย้ชนะ
ยชนะแล้ว อันนี้เราคือคนสุดท้ายที่
จบคลิปแค่นี้กันนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe
บายบาย
บายบาย อุ้ย โอ้
ปิดละ